ป้องหัวแตก หุย หุย เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ อ้าวแต่มาถือปืนอ้าว มึงอย่าโลกดีมึงอย่าโลกดีมึงอย่าโลกดี หัวใจไปหนึ่งดอกสวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็มี skin ใหม่มาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนนะ นี่นะครับซึ่งเป็นเซตของไซตามะนะครับทุกคนใครที่ ชอบลง mod นะครับผมคือตอนนี้แทบจะไม่ต้องไปลงอีกเลยนะครับพอดีว่าตอนนี้คือ GM เนี่ย ค่อนข้างที่จะใจดีนะครับที่เอา skin นี้มาให้ทุกคนเนี่ยได้สุ่มซื้อกันนะครับผมซึ่งตอนนี้พี่ก็มีประมาณ 1,300 เพชรนะครับเป็นกิจกรรมนะส่วนของพี่เนี่ยมันกากเกินอ่ะมันได้ 63% มาเดี๋ยวเราก็จะซื้อชุดนี้ โอเค ซื้อไป1ชุดนะเดี๋ยวก็ได้แล้วแหละ อยู่ไหน โอ้โห โคตรเท่ โห ดูดิโคตรเท่เฮ้ยมันมาเป็นเซตเลยเหรอวะ เอาเรื่องวะเฮ้ยตอนนี้ก็จะมีในส่วนของชุดจีนอสวะแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจำแบบ น่าจะซื้อไม่ได้วะแต่อย่างน้อยเราก็เอาแบบ ตัวนี้ไปดีกว่าวะโอเคซื้อมา โอ้ทางนู้นรู้สึกว่าจะมี diamond ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแบบคือ90ดาวมันสุ่มเจอได้ยังไงวะเนี่ย diamond นี่ก็ไม่เข้าใจเลยทุกคน ก็เห็นว่ามี diamond เนี่ยพี่จะแบบเล่นดึงหัวโชว์แอคเลยละกันนะครับพอดีว่าตอนนี้พี่ก็เอา M500 นะครับผมไปประจำที่ดีกว่าที่เดิมเจ้าเดิมคือแบบชุดมันใหญ่เกินอะมองยังไงก็แบบเป็นจุดเด่นของสังคมอะไรเงี้ยแบบ มองยังไงก็แบบหนีไม่พ้นหรอกคือถ้าจะแอบก็คือแบบต้องแอบที่แบบทึบๆหนักๆอะ ป้องหัวแตก โอ้โหกระสุนมันลอยกระสุนมันลอยวะโอ้โหขนาดซ้ำคือแบบโอ้โหกระสุนแม่งลอยขึ้นฟ้าเลยอะ แอว <coughs> อุ้ยเฮ้ย อ้าวไอ้นี่มันลอยผมโอ้ตายแล้วเขินเลยกูกะว่าจะดึงหัวโชว์ซะหน่อยเฮ้ยดึงได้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 ชุบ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 ได้ชุบได้โอเคไม่ต้องชุบแล้ว ก็รู้สึกว่าตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับสุ่มมาเจอทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องแบบเจอตึงๆหน่อยแล้วมาอะไรเกมนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดด้วยแบบ AK นะครับผมซึ่งเป็น AK เผ่ามังกรขาวนะครับไม่ใช่มังกรฟ้านะครับเพราะว่ามังกรฟ้านี่คือมันกากอะทุกคน status ผมไม่ชอบอะผมชอบแบบที่มันเป็นแบบ ยิงเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบถ้าเพิ่ม damage อะไรมันก็ไม่ได้ค่อยมีผลอะไรมากนะ แต่ว่าก็แบบ skin status ก็ไม่จำเป็นสำหรับพี่สักเท่าไหร่นะแต่ว่าในเมื่อมันมีไปแล้วก็มีไปเถอะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะดึง ไม่เกวี่ยงแล้วว่าใครจะเป็นใคร หุย หุย เอา อีนี่มาเลยอีนี่มาเลยมันเลยอ้าว มากูตั้งหลักได้แล้วเมื่อกี้กูเสียหลักมามึงมามึงมา มึง <laughs> มามึงมามึงอยู่ไหนป่าโจเข้าสิงกูแล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็นป่าอย่าเพิ่งมาตอนนี้ <laughs> ดีเติร์ดเหมาะที่หัว นี่ไงโอ้ หัวแตก <laughs> บอกแล้วว่าไซตามะแบบยังไม่ได้ต่อยใครสักคนเลยแบบทุกวันนี้คือเป็นยุคใหม่อะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่อยากเอาหมัดต่อยนะครับก็คือแบบว่าต่อยทีเดียวแบบหัวแตกสี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบเอาไต่แบบนี้นิดหน่อยไปก่อนเนี่ยก็แบบต้องใช้ปืนนะครับพอดีใช้หมัดไม่ได้เดี๋ยว เขาจะหาเพราะว่าพี่โป กูกดระเบิดแล้วนะไป โดนไหมโดนไหมโดนไหมเอาดิ้นดิ้นดิ้นเอาดิ้นดิ้นมันจะ มันลอยผมโอ้ยชุบชุบแล้วชุบมาเร็ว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 เลยมึงเร็วเลยมึงเร็วเลย โอเคได้ เปิดโล่เปิดโล่ ป้องกันก่อนป้องกันก่อนโอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เมื่อกี้นี่ไม่ใช่มันยิงผมวะ <laughs> อุตส่าห์กูเก็บปืนได้แล้วผมไม่หลาบจำว่ะโอ้โหเมื่อกี้รู้สึกว่าคือเรายังไม่ได้ยิงเลยนะทุกคนคือแบบว่ายังไม่ได้สวนใครสักคนเลยแม้แต่กระสุนเม็ดเดียวก็ยังไม่ได้ลั่นเลยอะเมื่อกี้แบบ เห็นแค่หย่อมๆก็คือแบบว่าตั้งแค่ไอวอลเท่านั้นอะ มาในเมื่อซูเปอร์ฮีโร่จะแบกเองในวันนี้ <laughs> ทุกคนแบบไปแตกหมอกเลยเดี๋ยวเราเก็บ1-4โชว์อะไรอย่างเงี้ย ไหนครับ เฮ้ยมันไม่ออกมาขวาบ้างเลยเหรอวะเฮ้ยจาก ผมไม่มีไอ้วอลปะผมตายแน่เลยวะ แป๊บนึงนะเก็บปืนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคหายกันนะชุบกันชุบคืนแล้วนะชุบคืนแล้วนะหายกันโอเคสวย มาเดี๋ยวเราจะแบบอ้อมซ้ายเดี๋ยว อุ้ยซ้ายก็มี กูไม่ไหวแล้วคิวนี่เป็นของกู เอเคแม่งโกงจัดอ่ะทุกคน โอ้โหหัวโยกเลยอ่ะฮ่าฮ่าอะไรเนี่ยอยากให้เล่นสไนเหรอโอเคได้ โอ้ยิงไม่ทันเลยว่ะเล่นไอ้เนี่ย โป้ง เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยขอดิกูขอโอ้โหโอ้โห ดูดิพี่โดนหลอกว่ะทุกคนมันหลอกให้พี่เล่น AW แล้วทีนี้มันก็แบบมันก็ยิงอ่ะมันรู้ว่าพี่แบบ AW เป็นปืนที่จังหวะช้ามากมันก็แบบแอบให้พี่เล่นอะไรเงี้ยโอ้โห มันหลอกให้พี่เล่นแต่แล้วมันก็คิวเอาคิวเอามันรู้ว่าพี่แบบสับโง่มันก็เลยรู้ไง ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยยิงหัวนะ <laughs> พี่ก็ท้อเหมือนกันนะครับโดนน้องๆพูดอย่างเงี้ย <laughs> ก็แต่ละเกมเนี่ยมันก็แบบมันแล้วแต่แมตช์ทุกคนเข้าใจไหมบางครั้งก็สุ่มเจอคนโหดบางครั้งก็สุ่มเจอไก่นะครับแน่นอนว่าการที่เราเล่นนะครับผมนะมันก็ต้องแบบใช้สมาธิอย่างสูงส่งนะครับเพราะว่าแรงแต่ละเกมของพี่นี่คือมันค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะครับ ว้าวเราจะเจอ KT ว่ะโอ้เย็ดแค่ มาเป็นตี้เลยว่ะ น่ากลัวจุงเบยวิดาไปหนึ่งแล้วว่ะเพื่อนเราเปิดแล้วว่ะ แบ่งให้ไซตามะหน่อยดิ หลบเหรอ อย่าหลบดิครับ มาดิ ไซตามะโดนต่อยไซตามะโดนต่อยโดนต่อยโดนต่อย ปัดหัว ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวครับเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าไซตามะทางนั้นเนี่ยคือแบบยังฝึกมาไม่พอนะครับก็แบบว่าโดนไซตามะผมแบบ อัดหัวล่วงขี้แตกอะครับ <laughs> ก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรฮาเลยนะครับทุกคนนะอุ้ยไม่ใกล้เกินไปรู้สึกว่าแบบเสียงพี่มันจะดูไม่หล่อนะครับก็ตอนนี้พี่ก็มากับลูกแคนพี่คนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าแคนพี่นะครับผมนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อนะครับ ขอให้ทุกคนที่มาขอพี่เข้าแคนเนี่ย แรงต้อง90ดาวขึ้นไปนะครับพี่ถึงจะรับเข้าแคนนะครับผมนะแน่นอนว่าพี่อยากจะทำแคนที่มีแต่ 4v4 นะครับผม อุ้ยมันมาอ้าว แต่ยังไม่พันยานะพอดีว่ามันเปลืองยา มันดักว่ะโอ้มันไม่วัดว่ะ อุ้ยต้องพันแล้วแหละ เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนวะผมแบบมัวเดินเล่นไม่ได้แล้ววะ นอกหนึ่ง โอเคขอปืนช้าหน่อย จะใช้ให้อย่างดีเลย มึงหลอยเหรอไซตามะมึงหลอยเหรอมึงหลอยเหรอ เอ้าเฮ้ยมันคนละตัวเฮ้ยผมขอโทษคนดูขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงๆมาก็ตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูมีแค่ฝ่ามานะเว้ยผมว่ายังไงก็ชนะชัวร์ๆแมตช์เนี้ยยังไงแบบดูดิปืนเราทีมเรามีปืนลูกมี AK ดูดิมามึงมามึงมามึงมามีทั้ง P90 มีทั้งคีดมาผมว่ายังไงก็ไม่รอดนะเพราะว่าฟาร์มาถึงจะยังไงมันก็ลั่นไม่ทันอยู่แล้วอะถ้าแพ้เนี่ยพวกมึงหมาเลยนะเว้ย ประชิดดิประชิดอย่างนี้แหละ รูด โอ้โห ไซตามะอะไรไว้เนี่ยโคตรอ่อนแอเลย <laughs> โดนหมอกตาย <laughs> โดนหมอกตายโอ้ไซตามะคงจะอ่อนปวกเปียกสงสัยไซตามะเพิ่งคลอดบ้างเนี่ยเลยไม่โหด <laughs> มันดักวะผมยังไม่กล้าออกไปวะมันตึงจริงอ่ะเราต้องใช้แบบสมาธิอย่างสูงส่งจริงๆด้วยตัวเปิดมาแล้วตัวเปิดไปแล้วตัวเปิดไปแล้ว อ่ะมันเปิดแล้วมันเปิด เอาดิมึงเปิดกูตามอ่ะ ดักซ้ายดีกว่า น็อก อัดตัวก็คมอัดตัวก็คม อัดตัวก็คมอัดตัวก็คม เจ็บเจ็บแล้วนะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ อ้าวแต่ตะมาถือปืนอ้าว มึงอย่าโลกดีมึงอย่าโลกดีมึงอย่าโลกดี หัวใจไปหนึ่งดอก โทษทีละกันพี่คมกว่าน้อง ตอนนี้ก็แบบไม่อยากเอา skill ขั้นสูงมาใช้สักเท่าไหร่วะเดี๋ยวกลัวพวกนี้จะร้อง โหมันน็อกเราแบบเพื่อนเราเก็บไปละ โอ้มันยืน snipe มันต้องเจอปืน AK รอบนี้ผมเอาจริงละไม่ติดเล่นละเมื่อตะกี้คือเราวิ่งมั่วมากคือแบบอยู่ๆแบบโดนหัวแล้วลูกหัวแตกอะทุกคน มาดิครับ นี่มันขึ้นว่ะมันขึ้น โอ้มันแอบไม่เนียน มันแอบไม่เนียนเว้ย ไอ้เหี้ยผ้าคลุมสะบัดซะขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยไปยืนรอด้วย โอ้รีบไปเดี๋ยวปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยลืม ไอ้เหี้ยเพื่อนดาวไปสองตัวแล้วว่ะ ไอ้ทำใจนะสวยสวยโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม <laughs> กูขอโทษกูมัวเดินเล่นอยู่ โอ้มันกระหัวไม่ตาย เกือบจะเท่แต่ก็ไม่เท่ มาเราจะมาล่อตรงนี้ให้มันปาระเบิดมานะครับ ปามาถอดปามาให้หมดปามาให้หมด ปามาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกน้องพี่มีโล่ <coughs> เปลี่ยนทิศทางการเล่นดีกว่าวะตรงนี้น่าจะไม่ได้วะมันดักด้วยโอ้มีดัก <laughs> กูยอมใจเลยทีเดียว ยอมใจเลยน้องเอาเลยลูกพี่ มันมาแล้ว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  ไม่พูดเยอะน้องคำเดียวพอ คิดผิดไปเนี่ยขึ้นมาทันได้ไหมเนี่ย เอาหัวแดนหัวแดน ผมขึ้นไม่ได้วะ เอามันยิงโอ้โหไอ้โรน ไม่เหมือนในคลิปเลยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นแมทที่กากนะครับผมลงสีผมไม่ชอบอ่ะมันเป็นอะไรที่โกงมากผมก็เลยไม่ชอบมันคือมันทำให้เกมตึงนะครับพี่ก็เลยไม่ชอบอย่างเช่นด่านที่พี่ก็ชอบอย่างเงี้ยพี่ชอบแบบสถานที่แบบเป็นที่ราบนะครับผมนะ เนี่ยเป็นที่ราบแบบนี้ราบลุ่มอย่างเงี้ยแบบไม่มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบคือพี่ชอบอ่ะคือมันรีบจบได้อะไรไวอย่างเงี้ย น็อก เฮ้ยเข้าดิเฮ้ยมันจะชุบ มาดิมาดิคิดอะไรจะสู้ทอมสัน โทษดีน้องพี่ผิวกว่า แล้วนี่พี่ไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนเฮ้ยข้างในนี่วะ นี่ไงอัดหัวเขาเล่นอย่างนี้ เหนื่อย ผมท้อแท้ใจว่ะเหนื่อยเกิน โอเคทุกคนก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็เก็บมา9คิวอะครับบ๊ายบายให้ทุกคน